ผลกระทบเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะฮะเพราะว่าทางธนาคารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเฉพาะในส่วนของผู้กลุ่มลูกค้าที่กลุ่มเปราะบางนะครับก็คือเป็นอาจจะมี
ครับ
กำลังซื้อหรือว่าการจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าตัวหนี้เนี่ยนะฮะที่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับต้องบอกว่าเราไม่ได้ แล้วก็ทางทางบล.กรุงศรีเนี่ยมีการ forecast อยู่แล้วนะครับว่าปีนี้ในส่วนของกนง.เนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้กระทบกับเรื่องของตัว
ค่ะ
earning ที่เรา preview หรือว่าตัว พื้นฐานของเราเลยนะครับแล้วก็
อืม
ถึงแม้ว่าจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลกระทบค่อนข้างจำกัดจริงๆนะฮะส่วน
ค่ะ
แบงค์ที่ดูแล้วอาจจะมีได้ผลได้รับผลกระทบก็แล้วกันนะในส่วนของสินเชื่อรายย่อยเนี่ยจะเป็นส่วนของ เอส ซี บี นะฮะที่มีสัดส่วนค่อนข้างสูงนะฮะส่วน เอส เอ็ม อี เนี่ยจะเป็น K-Bank นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นในสองตัวนี้นะคะทีนี้กลับมาดูปัจจัยรวมๆกันหน่อยที่ตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐค่ะ GDP ไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วนะคะ พี ซี อี ด้วยแต่ว่าคืนนี้เนี่ยก็จะต่อกันที่คาดหวังไว้ที่ พี ซี อี สำหรับเดือนมีนาคมประเมินไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ออกมาแล้วเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะฮะค่อนข้างน่าผิดหวังนะก็คือตัวเลข
ครับ
GDP เนี่ย ลดลงต่ำสุดในรอบเกือบสองปีคือบวกแค่อ่า หนึ่งจุดหก นะฮะส่วนเงินเฟ้อเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามจุดสี่ นะครับอันนี้ถือว่าไม่ดีนะฮะอันนี้น่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของตัว
ค่ะ
Fund Flow ที่จะไหลเข้ามาในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า ตรงนี้เนี่ยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวภาวะตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้อาจจะดูซึมๆนะฮะอาจจะไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรมากมายนะนะฮะส่วนตัวเลข
อืม
พี ซี วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่นักทุนเฝ้าจับตาเช่นกันนะซึ่งตัว Consensus เนี่ยมองว่าน่าจะขยับขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ครับอ่าทีนี้ขอกลยุทธ์ในช่วงนี้หน่อยฮะรวมทั้งหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยครับคุณชัยยศครับ
ได้ครับก็ช่วงนี้เราคงแนะนำเป็น selective นะฮะอย่างที่เราเรียนไปว่าพอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาเนี่ย
ครับ
GDP อ่าชะลอลงแต่ว่าเงินเฟ้อยังอยู่ระดับสูงนะฮะเราเชื่อว่าตัว Fund Flow เนี่ยน่าจะมีภาพของการชะลอนะครับเพราะนั้นก็ยังคงแนะนำเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
selective นะฮะในช่วงนี้นะฮะตัวที่เราแนะนำวันนี้เป็นตัวปตท.สผ.
ครับ
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้รายงานงบกำไรออกมาก็ยังดีนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะฮะอันนี้เราก็ยังคงมองว่าราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะอยู่ระดับสูงต่อนะฮะเพราะว่าเรื่องของตัวตะวันออกกลางนะที่แม้ว่าจะผ่อนคลายไปนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นิ่ง
อืม
นะฮะยังเชื่อว่าราคาน้ำมันยังยืนทรงตัวได้นะฮะก็ราคาพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นอ่า ไอ ที ซี นะฮะตัวนี้ล้อไปกับในเรื่องของทางด้าน
ครับ
เงินบาทที่อ่อนค่านะครับแล้วก็ตัวเลขอาหารสุนัขอาหารแมวที่ผ่านมาในเดือนในเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยถือว่าเติบโตขึ้นมาแบบต่อเนื่องนะฮะเพราะนั้นคาดหวังว่างบ
ค่ะ
คิว หนึ่ง น่าจะออกมาดีเช่นกันนะครับอันนี้เราแนะนำซื้อตาม
อืม
Consensus นะฮะราคาพื้นฐานที่ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ